ปีนี้เป็นปีที่คนทำเกษตรรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังนะครับ ตั้งแต่ ต้นฤดูการทำเกษตรเนี่ย นะครับ ก็ผิดหวังกับฝนฟ้าอากาศแล้วนะครับ กับ หลายๆคนก็รู้สึกท้อแท้ นะครับ การปลูกการทำเกษตรการปลูกข้าวโพดนะ ยกตัวอย่างนะครับ ปีนี้ก็หลายๆคนก็ได้ไถทิ้งไปหลายๆเจ้าแล้วนะครับเพราะว่า ข้าวโพดไม่ได้กินน้ำฝนนะครับข้าวโพดก็เกิดการแคระแกน ครับแล้วก็ ปลูกข้าวโพดไม่ได้ ข้าวโพดไม่โตนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับ ก็ทำให้เสียหายนะครับไปต่อไม่ได้ก็เลยจะต้องไถทิ้งนะครับหลายเจ้าแล้วนะครับ ไถแปลงปลูกข้าวโพดทิ้งแล้วก็ทำการปลูกใหม่นะครับ นี่คือผลกระทบจากปีนี้นะครับ แล้วก็การปลูกข้าวครับก็ รอน้ำฝน ครับบางเจ้าก็รอจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะมันแห้งแล้งเหลือเกินนะครับปีนี้ ฝนไม่ตกเลยนะครับ ตกก็ตกแค่ พรมๆนะครับมันไม่ได้เพียงพอสำหรับการทำเกษตรนะครับ น้ำฝนที่จะทำให้ การเกษตร เพียงพอนะครับมันก็ต้องตกเป็นห่าใหญ่ๆเลยนะครับ ครับให้เพียงพอสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ให้เพียงพอสำหรับให้ ข้าวโพดข้าวหรือว่ามันสำปะหลังเนี่ยได้กินอย่างเต็มที่นะครับ ผลผลิตมันถึงจะดีนะครับ ถ้าตกแค่นี้มันไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ครับ นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกษตรกรนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะทำแล้วนะครับการเกษตรนี่นะครับ อยากทำแล้วนะครับ มันเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับเสี่ยง ทุกอย่างครับเสี่ยงทุกอย่างเสี่ยง แม้แต่ว่าปีไหนอะที่ ฝนดีน้ำดีก็ช่างนะครับผลผลิตดีนะครับ ก็เสี่ยงกับราคาอีกนะครับ ราคาก็ตกต่ำอีกนะครับ นี่คือความเสี่ยงของคนทำเกษตรนะครับ การทำเกษตรคือการวัดดวงนะมันเป็นคำพูดที่ ยังไงอะ ให้กำลังใจตัวเองอะให้กำลังใจตัวเอง นะครับ ก็ไม่อยากจะพูดคำนี้หรอกคือการวัดดวงอยากจะทำอะไรที่มันแน่นอนเหมือนกันนะครับเช่นการประกันราคาหรือว่าอะไรเนี่ยอย่างข้าวโพด เนี่ยประกันราคาเลยกี่บาท8 บาท มันสำปะหลังประกันราคาเลยกี่บาท3 บาทอย่างเงี้ย ต่อกิโลกรัม ก็อยากได้ยินคำนี้มากกว่านะครับไม่อยากให้ มาเสี่ยงมาลุ้นอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าแค่ฝนฟ้าอากาศนี้ก็ น้ำตาจะไหลอยู่แล้วนะครับ ก็บางคนก็ เป็นหนี้เป็นสินกันก็เพราะเหตุนี้แหละ นะครับ ก็ดูทิศทางการทำเกษตรนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ อีกหน่อยก็คงจะได้ขายที่กันหมด เพราะว่ามันไม่มีใครอยากจะทำแล้วนะครับการเกษตรนี่นะ อยู่ลำไยปีนี้นะฮะ ก็ราคาก็ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะ ก็ ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงนะครับ ที่ ต้นทางที่ ลำไยที่ขายเนี่ยมันถูกราคาถูก ราคาก็ไม่ถึง20 บาทแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าปลายทางจะราคาเท่าไหร่ ปลายทางก็น่าจะราคาเท่าเก่านั่นแหละนะครับ มันมาถูกแค่ต้นทางแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้นทางนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเหนื่อยเหมือนกัน อย่างเมื่อวานเนี้ยฝนมันเหมือนจะ มาแบบพรมๆนะครับมาพรมๆตอนช่วงเย็นๆอ่ะ มันมาเหมือนเรา เอาน้ำฉีดสายยางอ่ะฉีดแค่ผ่านๆอ่ะผ่านๆเนาะ แค่นั้นแหละ แค่3 นาที5 นาทีนะครับมันก็ จางหายไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงตกแบบนั้นนะครับ นะ แต่ณตอนนี้ก็ยังสู้อยู่นะครับ หลายๆคนก็ ยังสู้อยู่สู้เท่าที่สู้ไหวนะครับสู้เท่าที่สู้ไหว ถ้าเกิดว่า มันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คงจะ เหนื่อยล้านะครับเหนื่อยล้าก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับก็เหนื่อยล้า ก็ นี่แหละครับบนทำเกษตรนะครับบนทำเกษตร นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับก็ว่าดูข่าวก็ ราคาผลพืชทางการเกษตรก็สึกตกต่ำกันทั่วหน้านะครับ ตกต่ำกันทั่วหน้า มังคุดก็ราคาตกนะที่ดูข่าวนะมังคุด มันสำปะหลังข้าวโพดลำไยทุกอย่างราคาตกหมดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วนะครับตัวนี้นะ เกษตรกรหลายๆท่านก็ เกษตรกรหลายๆท่านก็น้ำตาตกในนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับ มันคงจะแก้ยากนะครับ แก้ปัญหานี้มันเป็นภาพรวมของทั้งประเทศอะ มันเป็นภาพใหญ่นะครับ มันคงแก้ยากนะครับ ขนาดฝนฟ้าอากาศนี่ยังว่ายากกว่าอีกนะเนี่ยฝนฟ้าอากาศเนี่ยเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้นะครับ ฝนแล้ง ฝนตกหนัก ฝนทิ้งช่วง ครับ อากาศหนาว อากาศร้อน อากาศ เย็นยังไงนะครับ ก็ควบคุมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ควบคุมยากเหมือนกันยากกว่าราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับ ก็ นี่แหละครับ คนทำเกษตรที่จะต้องเจอนะครับ ก็ถ่ายให้ดูครับประสบการณ์การทำเกษตรนะเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมช่องครัวบ่าวหนุ่มนะครับ ก็พยายามที่จะถ่ายทอดหลายมุมมองให้ดูนะครับ ว่าการทำเกษตรเราต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะพยายามถ่ายทอดให้ดูครับเพื่อนๆที่อยากทำเกษตรนะครับ อยากทำเกษตร บางคนก็ อยากกลับบ้านมาทำเกษตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ติดตามรับชมไว้นะครับ ก็มุมมองอีกมุมนึงนะครับ ไม่ได้มีแต่สวยๆงามๆนะครับ แต่บางคนบางช่องก็มีแต่สวยๆงามๆนะครับโอ้โหอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีนะ แต่ของผมนี่จะพยายามถ่ายทอดให้มันแบบว่าตรงๆเลยนะครับ ตรงๆกับความจริงที่เป็นอยู่นะครับ ว่าการทำเกษตรมันต้องเจอกับแบบนี้นะครับ นี่คือมุมมองของอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็ขอลาไปกับ บรรยากาศที่ สุดแสนจะร้อนนะครับดูนะครับท้องฟ้า ร้อนเหลือเกินนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ